สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามารับชม ช่อง โอ Fishing Channel นะครับผมมื้อนี้ผมสิมีเหยื่อหน้าดินนะครับมาแนะนำนะครับเป็นเหยื่อสูตรใหม่ครับสูตรปลารวมนะครับผม สำหรับนำตกปลา มือใหม่นะครับหรือว่ามือเก่าที่เขามารับชมก็บ่เป็นหยังครับผมถือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ เป็นเหยื่อสูตรใหม่ครับผมสูตรตะกร้อหน้าดินครับใส่ได้ทั้งไม้บ่อแล้วก็ไม้ธรรมชาตินะครับบ่ว่าสิเป็นแม่น้ำลำคลองเขื่อน นะครับ บ่ว่าสิเป็นน้ำนิ่งแล้วก็น้ำไหลนะครับก็ใส่ได้เบิดเลยนะครับเหยื่อสูตรนี้กินทุกปลาครับผม ถ้ามีโตบ่พลาดแน่นอนครับผมเหยื่อสูตรนี้ได้ผลนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำเลยเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับว่ามีอีหยังแน่นะครับผม ไปครับ ครับผมเดี๋ยวเข้ามาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกนะครับก็จะมี รำบ่มนะครับรำบ่มเป็นของยี่ห้อใดของค่ายใดก็ได้นะครับผม แล้วก็ ขนมปังนะครับขนมปังป่นขนมปังขาวก็ได้เบิดนะครับ แล้วก็ไผ่เขียวนะครับไผ่เขียว เป็นของยี่ห้อใดก็ได้นะครับ นะครับ แล้วก็ สูตรปลาร่วมครับ อันนี้สีคล้ายๆให้เกรดนะครับเป็น คล้ายๆหัวอาหารนะครับที่เขาบดละเอียดแล้วนะครับ ก็หาซื้อได้ตามร้าน อุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับ วิธีการผสมกับบ่ยากครับผม ไผ่เขียวนี่เป็นของยี่ห้อใดก็ได้นะครับ บ่จำเป็นต้อง เอาคือผมก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สูตรปลารวมนะครับ เป็นของยี่ห้อใดก็ได้ครับ เรียกว่าเสียวให้เกียรติมาบดก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังป่นนะครับ ใส่ยางละถุงนะครับ อัตราส่วน แล้วก็รำบ่มครับสิเป็นรำบ่มก็ได้หรือว่ารำธรรมดาก็ได้นะครับ รำละเอียดก็ได้นะครับ ครับ เอากาสิคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับผม แนะนำให้ผสมใส่กะละมังนะครับมันจังสิเข้ากันได้ดีกว่านะครับ ก็นวดไปเรื่อยๆครับ สูตรนี้ เป็นสูตรปลารวมนะครับใส่ได้ทั้งไม้บ่อแล้วก็ไม้ธรรมชาตินะครับ กินทุกปลาครับ ปลากาปลาตะเพียนปลานิล ปลาตะโกก นะครับพวกปลากินพืชนะครับ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ อัตราส่วนกับอย่างละถุงครับ หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดก็ที่เขามารับชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมนำไปด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สียางนี่สิเป็นของยี่ห้อใดก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเอาคือผมก็ได้นะครับ ใส่ยางเลยหนึ่งถุงนะครับ เราก็สินวดไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะเข้ากันอยู่แล้วครับ ไม้นาดินนะครับไม้ธรรมชาติไม้บ่อนี่ บ่พลาดแน่นอนครับถึงมีโตผมกล้ารับประกันเลยครับสูตรนี้ เอาของยี่ห้อใดก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เจ้าของเหยื่อนะครับผม ผมมาแนะนำซื่อๆนะครับ อันนี้สิตกเอ่อ เฉพาะน้ำนิ่งนะครับแล้วก็น้ำไหลบ่แห้งนะครับ ถ้าน้ำไหลแห้งเขาสิผสมเอ่อ นี่ครับจะเป็นน้ำไหลน้ำไหลแห้งนะครับ สิผสมล่ำขาวนะครับผสมเข้าไปถุงนี้ที่ใส่อยู่สามเทือนะครับ หนึ่งใส่หนึ่งส่วนสามนะครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้ ห้ำขาวนี่มันสิซอยให้ เหยื่อมันเหนียวขึ้นนะครับอย่าใส่หลายนะครับใส่หลายนี่เหยื่อสิบ่แตกเลยนะครับ ใส่ประมาณหนึ่งส่วนสามของถุงนี้นะครับ แต่ใส่หลายเหยื่อมันสิบ่แตกนะครับตามันสิ แต่สิบ่เขานะครับเหมือนเหยื่อมันสิบ่ฟุ้งนะครับ เราก็ใส่ประมาณหนึ่งส่วนสามนะครับถ้าตกบ่ตกน้ำนิ่งบ่ต้องใส่นะครับ อันนี้ที่ใส่เฉพาะ น้ำไหลแห้งนะครับเพื่อสิให้เหยื่อมัน อยู่ในตะกร้อเฮาโดนๆนะครับ กสิมักไปประมาณ หนึ่งถึงสอง คืนครับ แล้วก็ผสมน้ำ อยู่หมายตกได้เลยครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับผมคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วครับ มักไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง คืนครับ ผสมน้ำอยู่หมายตกได้เลยนะครับ ถ้าตกน้ำไหลแห้งนะครับเนี่ยให้ใส่ ห้ำขาวเข้าไปน้ำเลยครับ ใส่หนึ่งส่วนสามของถุงนี้นะครับ ที่เป็นของยี่ห้อใดก็ได้ครับ ห้ำขาวนี่มันจะซอยให้ เหยื่อมันเหนียวขึ้นนะครับ แต่ใส่หลายนะครับใส่หลายมันสิเป็นก้อนแข็งนะครับปลามันสิดูดบ่ได้นะครับผมเราต้องใส่พอประมาณนะครับ ใส่ให้เหยื่อเฮามันเสียตัวให้มัน อยู่ในตะกร้อให้ดนๆนะครับ ก็เรียบร้อยครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนำด้วยครับ แล้วพ้อกันใหม่ครับในคลิปต่อไปครับผม